โรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมวันปิดภาคฤดูร้อนพร้อมทั้งทำพิธีแจกกิตติบัตรภาคฤดูร้อนประจำปีการศึกษา 2561 โดยมีดร.บัณฑิต ครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์และมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์เป็นประธานในพิธีรับมอบพร้อมทั้งรับชมการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 การโชว์ความสามารถพิเศษของชมรมเทควันโดชุดการป้องกันตัวการแสดงความสามารถของชมรมภาษาอังกฤษและการแสดงความสามารถของชมรมนาฏศิลป์และการแสดงร้องเพลงของนักเรียนในแต่ละช่วงชั้นตามลำดับ ดร.บัณฑิต ครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์กล่าวว่าโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์จัดการเรียนการสอนช่วงภาคฤดูร้อนตามสภาพภูมิทัศน์เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการตามกลุ่มสาขาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษาภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนรวมทั้งกิจกรรมตามศักยภาพเพื่อฝึกให้นักเรียนตระหนักถึงผลงานในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมในยุค IT 4.0 โดยการเรียนการสอนในภาคฤดูร้อนเริ่มระหว่างวันที่ 24 มีนาคมถึง 26 เมษายน 2561 รวมทั้งสิ้น 20 วันเมื่อสิ้นสุดการเรียนการสอนแล้วจึงจัดให้มีการวัดผลและประเมินผลเพื่อมอบกิตติบัตรให้แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนสูงสุด 3 อันดับในแต่ละห้องอีกด้วย